วัดใจเหมาสระ 5,000 สระที่ขอลดจั่งใดก็บ่ได้จักบาท เพราะว่าสระนี้มีของดีในโต เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นสระที่สูบทุกปี แต่ก็มีปลาใหญ่ทุกปี พร้อมเมนูเด็ดนอกฤดูกาล แกงเห็ดขมยูคาใส่แหนงหน่อไม้ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน สายของเฮาที่เป็นนักตกปลานะครับ เป็นสายตีเหยื่อปลอมนี่แหละครับ มีสระหน่วยหนึ่งอยู่หลังวัดบ้านป่ากอ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี สระนี้เพิ่นเคยมาตีเหยื่อปลอม แล้วก็ได้ปลากลับไปหลายโลเลย เป็นสระธรรมชาติครับ เป็นสระบ้านๆ บ่เคยปล่อยปลา แต่สระหน่วยนี้ก็สูบทุกปี แล้วก็ได้ปลาทุกปีพร้อม ปีที่แล้วเคยขายไป 6,000 บาทครับ ปีนี้ผมกับทีมงานมาขอซื้อ เจ้าของสระบอกว่า 5,000 บ่หลุดจากนี้ ก็ถามเพิ่นอยู่เด้ครับ เป็นหยังคือลดจากนี้บ่ได้ เพิ่นว่าเคยมีคนมาให้ราคานี้แล้ว จั่งใดก็ต้องขายราคานี้ แม่นพวกเฮาบ่ซื้อก็มีคนซื้อราคา 5,000 คือเก่าครับ เว้าง่ายๆ ก็คือผู้ใดจ่ายก่อนผู้นั้นได้ สระหน่วยนี้นี่ พื้นเพข้างหลังนี่ คือสูบทุกปีครับ แล้วก็บ่เคยปล่อยปลาพร้อม แต่ด้วยความมักท้าทายของเฮา ตกลงซื้อแล้วก็จ่ายเงินทันที เมนูที่เฮาขนจากบ้านมาเฮ็ดมื้อนี้ คือเมนูแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมยูคา เมนูนอกฤดูกาล เห็ดขมยูคาที่มีนี่ คือเกิดจากการถนอมอาหารครับ แม่ผมเพิ่นต้มสุกๆ แล้วใส่ช่องฟรีซไว้ ซุมื้อนี้ก็ยังพอมีกินอยู่ครับ ระหว่างแม่ครัวเฮ็ดแนวกินอยู่นั้น ผมกับทีมงานก็ลงมาหาเลาะฝั่ง
โอ้ย แม่เอ้ย
ก็ว่าสิหาปลาค่อใหญ่ไปเฮ็ดเมนูเผาเกลือนะครับ กินกับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม สระนี้เพิ่นบอกว่าน้ำบ่ลึกครับ น้ำก็บ่ลึกอีหลีนั่นล่ะครับ ลงไปวัดแล้วก็เพียงหน้าเอิก เพิ่นเคยสูบช่วงเช้าๆ ประมาณเที่ยงประมาณบ่ายน้ำก็บกครับ แต่มื้อนี้เฮามาเกือบเที่ยงได้ละ
อย่าหัก อย่าหัก โอ้ย แข็งแรงเลยว่าปลาบ่อนี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอามา มา มา
แต่ S16 กับขาเปิดตัวอยู่เนี่ย
เฮ้ย
กี่ได้แท้ โอ้ย อ่อน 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 อ่อน
บอกว่าไง ถือตัวมันคือเลย มันหันหัวลงนี่เร็ว
คือเป็นหัวลงของวีโว
โอ้ย อ่อน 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 โอ้ย โอ้ย กำหัวอยู่แล้ว ไปเลยคิว เอาปลา อันนี้ อันนี้ ว้าย ไปเทิง ไปเทิงพูน เทิงพูน
ไม่ยากเด้อ
ไปเทิงพูน นั่นเห็นไหม
มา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 
อ่อนอ่อน
ว่าจะได้บ่เห็นตัวมัน
เอาอย่างฉันละลักษณะเดียวกัน
สระทรงน้ำขุ่นๆแบบนี้น้ำเหลืองๆแบบนี้ผมละโคตรมักเลยเดะครับแต่สระทรงนี้นะมันอยากหายากแหน่ถ้าสระน้ำใสๆนี่จากประสบการณ์ที่เคยสูบมามันบ่ค่อยมีปลาครับ แต่สระน้ำขุ่นๆเหลืองๆแบบนี้มักสิมีปลาหลายกว่าสระน้ำใสครับจากประสบการณ์ตรงเลยเดะครับนี่
ดูกัน ตัว แข็งเลย เอา ปึ๊บ
เหนื่อยเลยอะไรเอากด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 
ที่ไหน
นี่
โอ้ โอ้ คืออยู่แล้ว5,000มีแต่ใส่เลยเนาะ
เดี๋ยวให้มือปูวะ
กลับขึ้นมาเทิงฝั่งตอนนี้แม่ครัวกำลังเฮ็ดแนวกินครับปรุงแนวกินด้วยปลาร้าครัวรักอีสานครับมีให้เลือก3สูตรมีปลากระดีปลาขาวสร้อยแล้วก็ปลาซิวครับ ผู้ใดมักแบบใดสามารถเลือกแบบนั้นได้เลยเฮ็ดอ่อมเฮ็ดแกงเฮ็ดต้มเฮ็ดตำเฮ็ดยำเฮ็ดได้เบิดเลยเด้อครับทุกแบบนี่แซ่บเบิดล่ะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ที่ได้สั่งไปแล้วก็กลับมาสั่งอีกหลายคนบางคนก็นำไปต้มเป็นเครื่องปรุงประจำร้านเพิ่นว่ากลิ่นหอมรสนัวปรุงอาหารแซ่บง่าย
เผลอบ่ได้เห็นไหม
นี่ขวดที่หนึ่งเลยดินี่
เมนูอาหารของเรามื้อนี้ก็มีแต่เมนูบ้านๆครับแกงหน่อไม้เผาปลาข่อใหญ่ก้อยหนังแล้วก็มีแจ่วปลาร้าจากครัวรักอีสานครับ
เห็น
นี่คือการเติมพลังก่อนที่น้ำจะบกเพราะว่าถ้าน้ำได้บกแล้ว เราก็สิลุยจับปลาแบบเต็มที่ครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วล่ะครับว่าเป็นหยังเจ้าของสระคือบ่หลุดเลยเงิน5,000 บาทนะเพราะว่านี่คือสระที่ปลาข่อปลาดุกนี่ลงหลายคักครับบ่ว่าปลาจะมาจากทางใดแต่เวลาน้ำลดปลาสิลงมาสระนี่ล่ะครับ ต้องยอมรับตรงๆเลยครับตั้งแต่เข้าวงการเหมาสระมานี่บ่เคยพ้อสระใดปลาข่อหลายปานนี้จักเทื่อแล้วยิ่งเป็นพวกปลาข่อไซส์กิโลนะครับเรานำไปขายกิโลละ200 บาทไซส์นี้มีเพียบแต่ก็ต้องใช้ความสามารถในการหาปลาแหน่จักหน่อยครับเพราะว่าปลาแบบนี้มันหายาก เพราะปลาดุกกับปลาข่อนี่มันมักมุดตม แล้วบางคนได้เหมาสระแบบนี้ไปถ้าเอาปลาบ่เป็นก็บ่ได้หยังเลยเดะครับแต่นี่เราก็ยังลุ้นอยู่ย้านฟ้ามืดก่อนที่สิเก็บปลาเสร็จเพราะว่าปลามันหลายคักอีหลีครับหลายคักหลายแหน่แต่ปลาที่ได้หลายที่สุดนี่คงสิเป็นปลาข่อกับปลาดุกนี่แหละครับ รองลงมาก็สิเป็นปลาสลิดปลาเข็งแทบจะบ่มีเลยล่ะ ปลาข่อไซส์กิโลนี่โคตรหลาย หลายคักหลายแน่เลยล่ะ ได้แบบนี้จัก50โตนะครับ 50คูณ200ลองคิดเล่นๆเบิ่งครับ ถ้าเราขายเบิดนะ แล้วสระนี้ต้นทุนที่เราใช้นะครับมันบ่สูง ค่าน้ำมันรวมกันแล้วประมาณ 400
ไปไหนพ่ออยู่ แม่นมาเลยมาใส่เด้อ
ใส่แล้ว
นอกจากปลาข่อปลาดุกปลาสลิดแล้วก็ยังมีปลาชะโอนครับ บ้านผมเรียกว่าปลาเสี่ยม ซุมื้อนี้หากินยากแล้ว แต่ก่อนน่ะในหนองบ้านทุ่งใหญ่อยู่หน้าบ้านผมนี่หากินง่ายง่ายเลยครับ ทุกมื้อนี้บ่น่าสิมีบ่เคยเห็นมาหลายสิบปีแล้ว แต่ปลากระแยงน่ะก็ยังหายากครับ วิธีการเอาปลาของทีมงานเราแบบบ่มีเครื่องน็อกครับ
เป็นไดเป็นได
ก็ใช้แบบนี้ล่ะ ใช้มือขวัดเอาจกเอา ค่อยค่อยหาเป็นหน้าๆไปครับ แต่เราคิดว่าเราขวัดปลาจกดินดีแล้ว เวลาหันหลังกลับมาปลาข่อกับปลาดุกนี่มุดขึ้นมาจากขี้ตมเต็มเลยเดะครับ
โอ้โห
อยู่นิ่งๆเลย แหมหลัก
โอ้ย
ตอนนี้ตะเว็นก็ใกล้ตกดิน เราต้องฟ้าวทำงานแข่งเวลาครับ แต่ที่แน่ๆมื้อนี้จั่งใดก็เก็บปลาบ่เบิด ต้องไปสร้างเงื่อนไขกับเจ้าของสระว่าขอเก็บอีกมื้อหนึ่ง ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้บ่มีโอกาสได้กำไรครับ จากสระก่อนหน้านี้ที่เราสูบมาบ่พ้องูจักโต แต่พอมาสระหน่วยนี้งูเพียบเลย อันนี้น่าจะงูหัวกะโหลกครับ มีคนเคยเลี้ยงเฮ็ดเป็นฟาร์มพร้อม พอราคาตกก็พากันปล่อยลงน้ำ
อธิบายความรู้สึกนะ
ควรแล้ว พูดภาษา
เรียบร้อยเลย
สองตัวสองตัวกันด้วยนี่
สองตัวเรา
สองตัวแล้วสองตัวแล้วพ่อแล้วมันงานเขาด้วยนี่
แฮ่งค่ำปลาก็แฮ่งขึ้นหลาย ไซส์กิโลนี่มีให้เห็นตลอดทาง เรียกได้ว่าสระนี้คือแจ็กพอตครับ โดนโดนเทื่อเราสิพ้อสระที่เห็นกำไรทันที มีคนบอกว่าเราขายปลาแพงครับ
เอากัน
แต่นี่คือราคามาตรฐานทางบ้านเลยครับ ปลาข่อใหญ่คักคักนี่สิอยู่ที่กิโลละ200 ไซส์รองลงมาสิอยู่ที่150ถึง200บาท ส่วนปลาข่อน้อยไซส์กลาง ขายกิโลละ100กำลังพอดีขายง่ายครับ
เป็นไดเป็นได
ส่วนปลาดุกนานั้นมีหลายราคา มี200 150 120 100แต่ถ้าเป็นปลาดุกเลี้ยงนะครับ กิโลละ60-70บาทกำลังพอดีขายครับ จากสระพื้นที่กว้างกว่า1งาน เราเลาะจับปลามาเกือบสุดทางแล้วครับ แต่ปานนี้ปลาก็ยังบ่เคิ่งสระอยู่
หาปลาง่าย
คุ้มอยู่ดอก
ความโชคดีของสระน้อยนี้คือดินแก่น ตมบ่หล่ม แล้วก็บ่มีพวกกิ่งไม้ก้อนหิน เวลาจับปลาเลยจับง่ายเป็นพิเศษครับ
ได้มันได้มันได้ไปเลยน้ำเลย โอ้ของไม่ได้นี่มัน ป่ามาแต่สงคราม
แต่บางคนก็สิมีคำถามในหัว แต่อยู่นอกหมู่บ้านแบบนี้ เป็นหยังคือยังปลาหลาย บ่มีคนมาลักช็อตกิน เจ้าของนาเพิ่นนอนเฝ้าครับ มีหมาหลายโตพร้อม
อะ เหยียบ เหยียบพอดีเลย
ตอนนี้ตะเว็นก็สิตกดิน เวลาก็ประมาณเกือบ6 โมงแลงแล้ว เราก็สิเริ่มขนปลามาลงบ่อพักไว้ก่อน มื้อนี้คือเก็บปลาบ่เสร็จแน่นอนล่ะครับ ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น และยังพ่วงเงื่อนไขมื้ออื่นมาเก็บอีก มื้อนี้ได้ปลาหลักๆก็คือปลาข่อใหญ่ ปลาข่อไซส์กลาง แล้วก็ปลาข่อไซส์น้อย แล้วก็มีปลาดุกนา แล้วก็ปลาสลิด ผมประเมินด้วยสายตาคร่าวๆ จั่งใดก็กำไรล่ะครับ แต่ความพยายามของเราบ่ได้มีแค่นี้ ยามเช้าก็สิส่งทีมงานมาเก็บปลาต่อ เพราะว่าปลาดุกกับปลาข่อนี่ยังมีอีกหลายเติบ พ่อกับอามาเก็บปลาต่อสองคน ได้ปลากลับบ้านอีกบ่ต่ำกว่า30 โลครับ ผมก็บอกเพิ่นว่าถ้าได้ปลาแล้วไปหาเลาะขายแถวนี้เลย เพิ่นก็ไปขายมาให้ครับ แต่ก็ขายได้แต่ปลาข่อที่โลละ100ปลาข่อใหญ่บ่ค่อยออกปานใด ก็แล้วแต่เปิงบ้านเนาะครับ มื้อนี้เราสิออกขายปลาต่างบ้านต่างถิ่น เพราะว่าแถวบ้านผมเพิ่งเอาปลาเหมาสา8,000มาขาย บางคนเพิ่นซื้อไปแล้วก็ยังบ่กิน แต่ปลาที่ขายง่ายนี่ปลาเข็งครับ
เอาตัวไปเลย
ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอมีอยู่บ่ถึง1
40 บาท
กิโล จากทุ่งใหญ่เข้าศรีสว่างแล้วก็เข้าบุญมี ถ้าได้เวียนหมู่บ้านจั่งซี้ครับ แล้วก็ออกมาเร็วกว่านี้แหน่จักหน่อย จั่งใดปลาก็ขายได้ครับ
เอาเด้อเดี๋ยวไอ้กากเจ้าจับปลาควายเพิ่นสามตัวนี่เขาจะไปค้างให้เพิ่นก่อน
มื้อนี้เราขายปลาบ่เบิดครับ ฟ้ามืดก่อน แต่ผลงานที่ได้นะ3,000 กว่าบาท สระนี้บ่ขาดทุน กำไรถือว่าสูงพอสมควร สระต่อไปเอาแนวใดดีครับ